ผมหงอก
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผม ขณะนี้ผมอยู่ที่ แลนด์มาร์คที่จุดชมบั้งไฟ พญานาคนะครับ ที่ลานบ้านตาลชุมนะครับ พูน อ่า เบิงเบิงคน ที่ ข้าง ฝั่งริมโขงนะครับ ตรงตรงนั้นอ่ะ เป็น วัดนะครับ เป็นวัดแล้วก็เลยไปวัดไปอีก ผมย่างไปแล้วกับมินตานะครับ ตอนนี้มินตาไปซื้ออาหารเห็นหรอ เนี่ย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 เออตรงเนี้ยนี่ ไปซื้อไปซื้อเนี่ยมากินนะครับ ผม อ่าในช่วงตะเวนกำลังจะตกดิน ด้านนั้นพูนคนคนหลายนะครับ พูนผมอ่าย่างมามาแต่พุ่นนะครับ มาแต่วัดนั้นนะครับ เอารถไปจอดไว้ในวัดเนาะ แล้วก็ย่างมา ป๊าดมาแล้วมินตามาแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าได้อีหยังมากิน <laughs> เออได้หยัง ฮะ ได้ลูกชิ้น โอ้ <laughs> อ่า นะครับทางนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปทางนี้นะครับ บรรยากาศโอ้สุดยอดของคนนะครับ คนมาหลายหลาย เนี่ย จุดไคลแม็กซ์ตอนนี้นะครับ ที่ริมฝั่งโขง อ่า ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับ ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าสวยงามมากนะครับ อ่าอันนี้ ยังยังบ่ทันได้บ่ทันค่ำหลายนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ โอ้เบิ่ง อ่า นะครับ ฝั่งโขงนะครับ อ่าก็บ่รู้ว่าจะ ได้เบิ่งหรือบ่ได้เบิ่งนะครับ ก็เบิ่งตั้งกล้องไว้เรียบร้อย ตั้งขากล้องไว้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เราจะตั้งขากล้องไว้ตรงนี้ ก็คงจะอ่า ประมาณประมาณประมาณนี้นะครับ มุมกล้องก็คงจะประมาณนี้ ไปทั้งพุ่นนะทั้งพุ่นจะเป็นอ่าวัดนะครับ น่าจะเป็นวัด แล้วก็จะแพนไปแพนมาอยู่นี่แหละนะครับ จะไลฟ์สดนะครับ ผม เนี่ย ก่อนเดินมากินข้าวกันนะครับ บ่มันกินข้าวดอกกินอาหาร อาหารแลง เป็นบรรยากาศที่เขาเจ้าก็มา ตามเป็นฟุตบาทนะครับ มีรั้วนะครับ มีรั้วอ่ากั้นกั้นไว้นะครับ อ่า มากินข้าวแลงถือว่ามากินข้าวแลงอยู่นี่เลยนะครับ ผม ทุกๆคน ท่านนี้คือกันนะครับ ก็คือเลี้ยวไปนี่ก็เป็นเขาเจ้ามา อ่า กินข้าวกินน้ำแล้วก็มี ร้านค้านะครับ แม่ค้า อ่าตามริมฝั่งโขงก็มีร้านค้ายิ่งยาวไปตลอดเลยครับ ผมไม่ได้ขาดสาย อ่ะ ของเราก็เตรียมพร้อมที่จะกินเหมือนกัน ตอนนี้หนึ่งหนึ่งทุ่มกับ สามสิบห้านาทีนะครับผม
อืมหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีแล้วบ่
ใช่
โอ
เฮ้ย้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
หนึ่งทุ่มกับสิบแปดสิบหกนาที
สิบหกสิบแปดสิบหกนาที
หนึ่งทุ่มสิบหกนาทีนะครับ
อืม
อ่า เป็น ครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคหน้าที่จุดชมบั้งไฟพญานาค อ่าแต่ได้รับคำแนะนำมานะครับว่า อ่าที่จุดที่ อ่า บ่ผิดหวังก็คือจุดบ้านตาลชุมนี่แหละนะครับ
แมน
ขึ้นทุกปีแต่ปีนี้ก็ขึ้นแล้ว ห้าลูกนะครับ
ห้าลูก
บ่ทันผมก็เห็นแวบๆอยู่แต่ว่าเอาเป็นว่ากล้องถ่ายไลฟ์สดเนี่ยบ่ทัน แต่คิดว่าในไลฟ์สดคงจะไม่ชัดแน่นอนเพราะว่าสัญญาณเน็ตมันไม่โอเค
แมน
ตอนนี้ก็เลย
เอามา
เศร้าไลฟ์สดนะครับ
มาถ่ายเป็นคลิป
เศร้าไลฟ์สดมาถ่ายเป็นคลิปนะครับ
เพราะว่าข้อยก็เห็นอ่าลูกอ่าลูกที่หนึ่งบ่เห็นได้ยินเสียงโฮเอ้ยขึ้นแล้ว
ได้ยินนี่โอ้นี่ได้ขึ้นแล้วทั้งนี้เฮ้ว่าซั่น
แล้วก็ ลูกที่สี่ก็เห็นแวบๆหน่อยหนึงบ่ชัดแต่ว่า
แล้วก็ลูกลูกลูกอ่าที่สอง
ที่สองที่สามเห็น
แวะเห็นนะครับผมผมเนี่ยทันเลยนะครับ
ข้อยก็ทัน <laughs>
แล้วบานนี้ลูกที่สี่ที่ห้ามันได้ขึ้นไปก็คือมันมันมันขึ้นมันตามหลังกันขึ้นไป
เรียงกันไปเลย
นะครับสองสองลูกนะครับลูกที่
แม่น แม่น
ลูกที่สี่และลูกที่ห้า
แม่น
ก็ อ่า ตอนนี้ ห่างห่างพอสมควรนะครับยังไม่ได้ยินปรากฏการณ์ทางด้านทางด้านนั้นก็บ่ได้ยินเสียงโฮนะครับแถวนี้ก็เงียบแล้วนะครับ
อืม
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะ มีอีกหรือบ่นะครับผม
อืม
ก็รอรอชมต่อไปนะครับ
แม่น
ลอยเรือไฟนะครับ ถ้าโชคดีเราก็จะได้เห็นอ่า บั้งไฟพญานาคขึ้น อ้าวขึ้นอีกแล้วสองลูกนะครับผม
แม่น
เห็นแล้วสองลูกเห็นแล้วสองลูกแต่ถ่ายไม่ทัน
<laughs> เมาถ่ายรูปอยู่
ถ้าถ่ายรูปเรืออยู่ เดี๋ยวอีกน้อยขึ้นอีกนะครับ อีกน้อยขึ้นอีกนี่
<laughs> นี่นี่ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ชัดบ่ครับพี่น้องชัดบ่นี่อีกขึ้นอีก
นี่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 โอ้
แล้วขึ้นอีกแล้ว
ว้าว <laughs> ถ่ายได้แล้วค่อย <laughs> มานี่มันไปขึ้นอยู่บ่ไกลๆเนาะเมื่อกี้มันขึ้นอยู่แถวนี้
อ่า เดี๋ยวก็ขึ้นขันขึ้นแล้วที่ขึ้นตามตามมาเมื่อกี้เท่าไหร่สี่ลูกป่ะ
สามแล้ว
สามลูกขึ้นขึ้นนี่สามมันบ่
เออ
เอาขึ้นอีกแล้วเพิ่งเนี่ยอีกแล้ว
เอาขึ้นแล้ว เน่เน่เน่ขึ้นอีกแล้ว
สอง เก้าสิบสิบเอ็ด
เอ
สิบสองสิบสองลูกแล้วครับ
อ
สิบสองลูกแล้ว
<laughs>
สิบสองลูก โอ้ยถ่ายไม่ทัน
ข่อยทันลูกหนึ่ง
ถ่ายไม่ทันนะครับผม ลูกนี้เป็นสองลูกป่ะ
สองลูก
สิบสองเป็นสิบสี่แล้ว
<laughs>
ที่บ้านตาลชุมนะครับ บ้านตาลชุม
<coughs>
แบตเจ้าเหลือเยอะไหม
เหลือเยอะอยู่
ฮะ
เยอะอยู่
อันนี้เต็มแล้วเนี่ย
อืม มาซะนะมา
ฝั่งสารพันเออคือสองลูกต่อกันเลย
เด้ขึ้นอีกแล้ว
โอ้โห สองลูกต่อกันเลยนะครับ สองลูกสองลูก เป็นสิบห้าแล้วก็เป็นสิบเจ็ดแล้วนะครับ รวมกันเป็นสิบเจ็ดลูก ตอนนี้อยู่ในเฟรมเลยนะครับ
<coughs> เมื่อกี้หาก็ขึ้นแรกๆนะข่อยขนคิงลุกเลย
<laughs> มันอยู่ไกลมากเนาะ
<chuckles> เออมันอยู่แถวแถวนี้เด้
มันอยู่ใกล้มาก บั้งไฟพญานาคนะครับมันจะ ขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยจะไม่มีทางว่าจะโค้งลงมาครับ บ่โค้งบ่โค้งลงมา จะไม่ตก อันนั้นเป็นไอ้ไฟ ไฟของที่เขาเจ้าจุดโคม ลง ตกลงน้ำ
ตกอีกเนาะ <coughs> นี่ขึ้นอีกขึ้นอีก
เอ้ยขึ้นอีกสอง
อู้
โอ้โหนี่ครับนี่นี่ครับ นี่ของแท้นะครับของแท้ โอ้โห ของแท้ของแท้ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดลูกแล้ว นับได้ยี่สิบเอ็ดนะครับจุดนี้
<laughs>
อ่ะก็มาทางในญาติโยมเนาะ เพื่อที่จะมา
นี่นี่นี่
ร่วมทำบุญ
เฮ้ยขึ้นอีกแล้วนี่ครับสอง สองลูกนะครับผม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามแล้วนะครับยี่สิบสามแล้ว ยี่สิบสามลูก
เอารับผ้าไตรกันแล้วหนึ่งชุดหนึ่งชุดเนาะ อ่าจบลงไป การเชิญชวน เที่ยวชมบั้งไฟพญานาค โดยคณะสารพันว่านตันชม วัดลาดดำริ อาญาโยมเข้ามาแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันคือเก่าเอาปัจจัยหนึ่งร้อยบาท เอา เอาคนละชุดคนละชุดนี่ละได้ถวายอยู่นี่ละเนาะ เออเอาถวาย ให้เพิ่นผูกข้อต่อแขนให้ ต่อไป เพิ่นเปิดหมอลำสิบห้าค่ำที่หนองคาย เอา ดีจีผู้บอกแขน ควบคุมเครื่องเนาะ นะ บ่เท่บ่บ่แขน บ่ที่นี่บ่ เอาญาติโยมเฮา ผู้ที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะร่วมทำบุญถวายผ้ากฐินกับวัดลาดดำริของเฮาก็เจริญพรเด้อ บั้งไฟก็ขึ้นหลาย เอ้ยบ่แม่นย้อนก่อนสารพัน
เอออีกแล้วครับสอง โอ้โหยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่ลูกนะครับ ขึ้นทีละสองลูกนะครับ ขึ้นไปอีกเป็นทีละสองลูกสองขึ้นอีกแล้วยี่สิบห้า ตรงมันจะขึ้นอ่าตรงๆเลยนะครับ เพลงมันก็เปิดแห้งๆนะครับ เกือบสามสิบลูกแล้วนะครับ ขึ้นอีกแล้วสองยี่สิบโอ้โห เป็นสามสิบแล้วนะครับผมสามสิบลูก ทีละสองลูกสองลูกนะครับแต่แต่จะขึ้นอยู่ห่างฟังไปหน่อยนะครับจะขึ้นอยู่ที่กลางกลางกลางน้ำโขงเลยนะครับ จุดกลางน้ำโขง จะขึ้นอยู่แถวแถวจุดจุดเดียวกันนะครับ นั่นคันว่าเขายิ่งแสงมันก็ประมาณนั้นเองอยู่ฝั่งเล่าวก็ได้ เขาก็ยิงพลุเหมือนกัน มันก็บ่ได้อยู่ไกลกันมันก็เลียวเห็นนะครับ ว่ามันมีด้วยความมืดเอ
นี่นี่
อนี่ของแท้สองสามลูก สามลูกต่อกันเลยนี่ครับไปแล้วก็หายนะครับก็คือขึ้นขึ้นไปแล้วก็หายไปเลย จะไม่มีคำว่าย้อนกลับคืนมานะครับ จะบ่มีคำว่าตกกลับขึ้นมาที่หม่องเก่านะครับ เมื่อกี้นี่ก็เป็นลูกที่สามสิบสามไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มกับสิบห้านาที สองทุ่มสิบห้านาทีครับ ถ้าจะอยู่ถึงประมาณสัก อีกนิดนึงนะครับขึ้นอีกแล้วเนี่ย เต็มขึ้นอีกสองนะครับสอง
นี่สองวันนี้ขึ้นแล้ว
เป็นสามสิบสามสามสี่สามห้า สามสิบหกนะ สามสิบหกลูกแล้วนะครับ จุดมันเราโชคดีมากที่เรามายืนอยู่ที่ถูกที่นะครับถูกจุดอ่าสามสิบเจ็ด
อืมนี่สามสอง
สามสิบแปด สามสิบแปดลูกแล้วนะครับ
ขึ้นเทื่อละสองลูกสามลูก
พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นแสงไฟที่มาจากฝั่งลาวไหม นะครับ ตามที่มองด้วยตาเปล่าของผมเนี่ยมันไม่ใช่มาจากฝั่งลาวนะครับ ถ้ามาจากฝั่งลาวมันจะ รัศมีของการพุ่งขึ้นมันก็จะเป็นเฉียงเฉียงนะครับ ทั้งหมดสามสิบแปดลูกนะครับสามสิบแปดลูกแล้ว ของวันนี้นะครับมันออกพรรษาที่พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ
โอ้ย
หรือสองพันยี่สิบสี่นะครับผม สองพันยี่สิบสี่